เพจหน้าต่อไปเลยครับ หน้าสุดท้ายละแล้วเดี๋ยวไปเรียนภาษาไทย เอ๊ะ ยังไม่หน้าสุดท้ายนี่
ยังเหรอคะ
ยังครับ
ยังนี่ไงมีนี่อีกใบโอ้โหเยอะมากเลยครู
อีกสองใบอีกสองใบ
Y E K ยังไม่ได้ไปเขาใหญ่เลยนึกว่าจะได้ไปไม่ได้ไปโอ้
อ๋อครับ
ลูกลูกติดเรียนเทควันโดน่ะ
อ๋อครับผม
ครูเขาโทรตามก็เลยไม่ได้ไปเลย
อืม
เปิดเทอมวันนี้ด้วยอ่ะเด็กเล็กอ่ะ
ครับผม
อืม เรียกอะเฮียเฮียตรงไหน
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ด้านด้านใช่ไหม
ดานใช่ครับใช่
เห็นเขาเรียกครูอะเขาเรียกใครเฮียเฮียไม่รู้
ไม่ใช่ไม่มีครับไม่มี
อ๋อ
โอเคครับ อ่า อ่าตัวนี้ภาษาไทยเราเรียกว่าตัวจามารีนะครับ แต่ว่าก็อ่ารู้รู้ไว้เฉยๆว่ามันคือตัวจามารี แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักหรอกนะครับนะ โอเค ยักษ์จามารี
Yes
Y A K
I A K Yes เคมลี
ยักษ์จามารีเอาใหม่
ยัก จมลี
เอาใหม่ครับ
ควายถึงใช่ไหม
ครับผม
ยักษ์จมลีควาย
ครับ
Y A K ยักษ์ จมลี
ยักษ์จามรี
Yes Yes จมลี
ครับ
Y A K Yes Yes จมลี
ยักษ์จามรี
แยก แยก จมลี
ครับ
ควายดีใช่ไหม
Y A K
Y A K Yes จมลี
ยักษ์จามร
แยกี แยก จมลี
ครับผม
Y A K แยก จมลี
ยักษ์จามรี
Y A K ยัก จมลี
ยอชเรือยอช
ยอช เรือยอชเหรอ
ครับผม
Y A C H T
ครับ
ยอช Y ยอช
เรือเรือยอช
เรือยอช
อ่าครับ รู้จักเรือยอชไหมครับ
เรือยอช
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวครูให้ดูภาพนิดนึงเรือยอช
เรือยอช
อ่านี่ครับคุณยี่หุ่นเรือยอชต์จะเป็นเรือแบบนี้ครับ
อ๋อเขาเรียกว่าเรือยอชต์เหรอคะ
ครับผมครับ
อ๋อ
โอเค อ่านะครับ
เรือยอชต์
อ่าคนคนมีเรือยอชต์นี่ต้องเป็นคนรวยครับ
โอ้
ครับผม
เรือคนรวยใช่ไหมอันนี้
อ่าต้องเป็นสำหรับคนรวย
เรือ
อ่าโอเคครับ Y A C H T
Y A C H T
ยอชต์
Yacht
หรือเรือยอชต์
เรือยอชต์
Y A C H T
Y A C H T
ยอชต์
Yacht
เรือยอชต์
เรือยอชต์
Y A C H T
Y A C H T
ยอชต์
Yacht
เรือยอชต์
เรือยอชต์
อ่าอ่านเองครับ
Y A C H T
ครับ ยอชต์
Yacht
เรือยอชต์อีกรอบหนึ่งครับ
เรือยอชต์ Y A C H T Yacht เรือยอชต์
อีกรอบหนึ่งครับ
Y A C H T Yacht Yacht เรือยอชต์
โยโย่ลูกข่าง
Y O Y O โยโย่ลูกข่าง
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 ครับผม
Y O Y O โยโย่ลูกข่าง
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 ครับผม
Y O Y O โยโย่ ลูกข่าง
Yellow สีเหลือง
Yellow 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 สีเหลืองเหรอคะ
ครับผม
Yellow ตัวข้างล่างเหรอคะ
ใช่ครับใช่
Y E double L O W
Yellow
Yellow สีเหลือง
เอาใหม่ครับ
Y E double L O W Yellow สีเหลือง
เอาใหม่ครับ Yellow สีเหลือง
Y E double L O W Yellow สีเหลือง
ต่อไปครับ Yak จามรี
Y A K ยักษ์ กำมะลี
Yak
แยัก
จามรี
กำมะลี
ครับผม
Y A K ยักษ์ กำมะลี
Yak จามรี
Y A K ยักษ์ กำมะลี
ยอชเรือยอช
Y A C H T Yacht Yacht เรือยอชต์
ยอชเรือยอช
Yacht เรือยอชต์
ครับผม
Y A C H T yacht เรือยอชต์
ยอชเรือยอช
yacht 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 Y A C N T
H T H T
Y A C H T yacht เรือยอชต์
ยอชเรือยอช
yacht เรือยอชต์ Y A C H T yacht เรือยอชต์
ยอชเรือยอช
yacht เรือยอชต์
อืม
Y A C H T yacht เรือยอชต์
ยอชเรือยอช
yacht เรือยอชต์
ครับ
Y A C H T yacht เรือยอชต์
โยโย่ลูกข่าง
Y O Y O โยโย่ลูกข่าง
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 ครับ
Y O Y O โยโย่ลูกข่าง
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 ครับ
Y O Y O โยโย่ลูกข่าง
Yellow สีเหลือง
Yellow สีเหลือง
ครับ
Y E L L O W Yellow สีเหลือง
Yellow สีเหลือง
Yellow สีเหลือง
ครับ
Y E L L O W Yellow สีเหลือง
Yellow สีเหลือง
Y E L L O W Yellow สีเหลือง
แยกจะอ่าจามรีครับ
Y A K Yak จำมะลี
แยกจามรี
Y A K Yak จำมะลี
จามรี
Y A K Yak จำมะลี
เรือยอชต์ครับ
Y A C H
Y A C H T
Y A C H T Yacht เรือยอชต์
เอาใหม่ครับเรือยอชต์
Y A C H T Yacht เรือยอชต์
เรือยอชต์ครับ
Y A C H T ยอช เรือยอช
โยโย่ครับ
Y O Y O โยโย่
อีกรอบหนึ่งครับโย
Y O Y O โยโย่
อีกครับ
Y O Y O โยโย่
ครับสีเหลืองครับ
Y E L L O W
Yellow
Yellow
สีเหลือง
สีเหลือง
เอาสีเหลืองสีเหลือง
Yellow Yellow
สีเหลืองเอาใหม่เอาใหม่ครับ
สีเหลือง <laughs> อ่านไปอ่านมาลงอีกแล้ว
ครับผมอ่า yellow สีเหลือง
Yellow Yellow Y E L L O W Yellow สีเหลือง
เอาใหม่ครับ
Y E L O W Yellow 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 สีเหลือง
เอาใหม่ครับ
Y E L L O W Yellow สีเหลือง
อืม โอเคครับผม อ่า